ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับคุณกำลังอยู่กับเซนส่งออกมันง่ายนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาฉีกกฎของการส่งออกทุกรูปแบบที่คุณเคยทำมานะคะ ทุกคนเนาะวันนี้เนี่ยจะบอกว่าคุณอะทุกคนอะโชคดีมากนะคะเนาะคือ วันนี้เซนก็ไปไลฟ์ในอาลีบาในอาลีบาเอ่ออาลีบา Gold Member Gold Supplier มานะคะ ใครได้ดูไลฟ์บ้างพิมพ์คอมเมนต์มาให้หน่อยไลฟ์เมื่อเช้าวันนี้ไลฟ์เมื่อบ่ายวันนี้นะคะทุกคน แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังแต่ว่าเวลามันไม่พอนะคะ ก็เลยแบบมาเล่าต่อในซีซั่นนี้เลยก็แล้วกันนะคะ ใครที่กำลังมองหาลู่ทางการส่งออกนะ คุณมาห้องนี้มาฟังไลฟ์นี้คุณกดบวกกดติดตามได้เลย เพราะข้อมูลการส่งออกมันฟรีนะคะทุกคนและที่สำคัญเซนอยากจะบอกจากใจจริงด้วยว่าเราสามารถฉีกทุกกฎการส่งออก
有买家进入直播间了。
Hello Marija, how are you doing? Welcome to my live streaming. Feel free to keep following me. Thank you, thank you very much. Welcome to Thailand. Okay, you stay with me Ajintai Thailand, Exporter of Thailand. Welcome everyone นะคะวันนี้นะคะหลายคนที่กำลังมองหาช่องทางการทำเงินนะคะ กระเป๋าที่ สอง กระเป๋าที่ สาม กระเป๋าที่ สี่ นะคะเซนอยากจะบอกว่าการส่งออกจะเป็นกระเป๋าหลักในการทำเงินให้คุณนะคะ ทุกคนต้องบอกอย่างนี้ อย่างเวลาทำส่งออกเนี่ยโอกาสที่เราทำเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะหนึ่งนะ connection ใหม่เซนต้องบอกเลยว่า connection ใหม่ก็คือเราจะได้คู่ค้าแบบใหม่ เราจะได้คู่ค้าที่คุยกันตรงๆได้ ไม่ต้องอ้อมค้อมนะคะ แล้วบางคนนะคะอย่างลูกศิษย์เซนหลายคนเนี่ยหรือเพื่อนเซนที่ส่งออกหลายคนน่ะก็แต่งงานไปอยู่เมืองนอกกับลูกค้าได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้มันเป็นความพอใจส่วนตัวนะมันเป็นความพอใจส่วนตัวนะเพราะว่าคือการส่งออกนะมันมีโอกาสให้คุณได้เจอคนดีๆอีกเยอะนะคะคุณมันมีโอกาสให้คุณได้เจอคนที่คุณนะ ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับค่ะ มาฉีกกฎทุกการส่งออกที่มีด้วยสิ่งสิ่งนี้